สวัสดีครับ มาดูต่ออีกหนึ่งข้อนะครับสำหรับข้อสอบกพ.นะครับ รอบพิเศษนะครับของปีนี้นะครับ ข้อนี้จะเป็นเรื่องของสมการนะครับ จริงเรื่องนี้ครับ ปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วของปี 59 เนี่ยก็จะมีหนึ่งข้อที่เป็นสมการประมาณเนี้ยนะครับ ประมาณ x เท่ากับ 5y และ y เท่ากับ 5 5 5x อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้หนึ่งข้อแล้วก็ถามหา x กับ y ข้อนี้ เขาให้ x กับ y มานะครับแล้วก็ถามหา 3 คูณกับลบ5บวกกับ x คูณ y นะครับมีค่าเท่าไหร่ ข้อนี้จริงๆเป็นข้อที่ค่อนข้างง่ายนะครับคือง่ายเลยแหละนะครับคือง่ายคือเป็นการแทนค่าแบบปกตินะครับซึ่งพี่ลงโจทย์ไปให้แล้วบางคนบอกว่าข้อนี้มี z ด้วยถ้ามี z ด้วยก็ไม่มีปัญหาครับนะก็ใส่ z ไปแต่คราวนี้คือน้องส่งโจทย์มาแบบนี้นะครับพี่ก็ต้องเฉลย ก็พี่ก็เฉลยที่น้องส่งมานะครับส่งมาแบบไหนจำได้แบบไหนนะครับส่งมาพี่ก็เอามาเฉลยให้ดูได้หมดนะ คือถ้าใครบอกเฮ้ยมีเซตด้วยพี่ก็น้องก็จำโจทย์ได้ก็ส่งมานะครับส่งมาเดี๋ยวทำให้ดูอีกนะ คือข้อสอบเนี่ยถ้าเป็นภาคพิเศษพี่ไม่แน่ใจนะครับแต่ถ้าเป็นภาคปกติเนี่ย ข้อสอบจะมีหลายชุดนะครับจะมีหลายชุดอย่างน้อยๆเนี่ย4ชุดมีแน่นะครับ เว้น ข้อสอบจะคล้ายกันนะครับคล้ายกันในลักษณะการออกคือถ้าออกเรื่องสมการทุกชุดก็จะมีสมการหมดนะครับแต่ว่ารูปแบบสมการจะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ต้องเข้าใจด้วยแต่ว่าภาคพิเศษพี่ไม่แน่ใจว่าเขาจะใช้ข้อสอบกี่ชุดนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับข้อนี้ ง่ายๆเลยครับน้องเขาถามหาตัวนี้ถูกป่ะ3คูณกับลบ5บวกกับ นะครับ x คูณ y ครับ มีค่าเท่าไหร่นะ ก็ คือการเอาอะไรมาแทนค่าเอาตัวเลขหรือว่ามาแทนที่ x กับที่ y เลยนะ บวกกับ x มีค่า2 y มีค่าเท่าไหร่ครับลบ3แทนไปเลยครับนะ ลบ5อันนี้2คูณลบ3จะได้ลบอะไรครับ ลบ6พี่เขียนแบบนี้ให้ดูง่ายๆหน่อยอ่ะลบ6นะคราวนี้ดูดีๆนะครับตรงนี้ยังมีหลายคนคิดผิดอยู่นะครับ พี่เชื่อว่ามีหลายคนยังคิดผิดอยู่คือลบ5บวกด้วยลบ6มีค่าเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ลบ5นะครับบวกกับอีกลบ6จะได้เป็นลบ11นะครับระวังให้ดีบางคนบอกได้1นะครับอย่างเงี้ย ลบ5ลบ6จริงๆ บางคนบอก1มีนะครับ มีนะครับเพราะฉะนั้นดูดีอ่ะอันนี้คือลบ5แล้วก็ อันนี้เขียนอย่างนี้เขียนอย่างนี้ได้นะครับเนี่ยจริงๆมันคือแบบเดียวกันครับนะเนี่ยลบ5อันนี้ผิดนะครับที่อย่างนี้ผิดนะ ลบ5บวกกับอีกลบ6คือเราติดลบอยู่5ถูกป่ะเรายืมเพื่อนมา5บาทถูกป่ะแล้วไปยืมมาอีก6บาทสุดท้ายเราก็ต้องติดหนี้เป็นอะไรครับเป็น11บาทเลยถูกป่ะเนี่ยจะได้ลบ11อันนี้เคลียร์นะ ใครไม่ได้ก็ไปเรียนป.6 ใหม่ก็ได้นะ <laughs> วันนี้ตอบเท่าไหร่ครับลบ33เรียบร้อยครับนะ ก็ตอบข้อ4สำหรับ น้องที่บอกว่ามีเซตด้วยนะครับถ้าจำโจทย์ได้ก็บอกมานะครับเดี๋ยวพี่เอามาทำให้ดูนะ รบกวนนิดนึงถ้าจำได้ก็บอกมานะ คือถ้าไม่บอกอะไรเลยพี่ก็คงจินตนาการไม่ได้ว่าโจทย์เป็นแบบไหนแต่ว่าอันนี้คือมีน้องส่งมานะครับว่าโจทย์ประมาณนี้ครับพี่นะพี่ก็เอามาทำให้ดูโอเคนะครับโอเค เดี๋ยวไว้ดูข้อต่อไปนะครับสำหรับข้อนี้ก็ ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ